ถ้าโคพาลเมอร์คือนักเตะในแนวรุกที่ chelsea จะขาดไปไม่ได้ มอยเซส ไคเซโดเองก็เป็นผู้เล่นในแผงเกมรับที่ chelsea จะขาดไปไม่ได้เช่นเดียวกัน และเมื่อปรับตัวให้เข้ากับทีมได้แล้ว ผลออกมาก็คือยอดเยี่ยมมากครับ หลังจากทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในช่วงแรกที่เข้ามา ตอนนี้มอยเซส ไคเซโดก็เริ่มเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว จนแทบเป็นคนที่ chelsea จะขาดไปไม่ได้ โดยล่าสุดเขาก็เพิ่งมีส่วนสำคัญในการช่วยให้ทีมชนะเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์ 2-1 ก่อนหน้านี้ chelsea อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม หลังจากเอาชนะมา 6 นัดติดต่อกันในทุกรายการ ก่อนที่ทีมต้องเผชิญกับความท้าทาย เพราะต้องเจอกับเบรนท์ฟอร์ดทีมจอมแสบของทีมเราในช่วงหลัง แต่สุดท้าย chelsea ก็เก็บชัยชนะจนได้ หลังจบเกมแฟนบอลได้เข้ามาชื่นชมต่อความพยายามของมอยเซส ไคเซโดเป็นอย่างมาก บางคนถึงกับบอกว่า 70% ของโลกถูกปกคลุมด้วยน้ำ และส่วนที่เหลือก็คือไคเซโด หลายคนถึงขนาดยกเขาไปเปรียบเทียบกับตำนานหลายต่อหลายคน โดยเฉพาะตำนานของสิงห์ chelsea อย่างเอ็นโกโล กองเต้ ซึ่งก็ทำให้มอยเซส ไคเซโดเองนะครับรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่แฟนๆสิงห์ chelsea หลายคนเอาเขาไปเปรียบเทียบกับตำนานอย่างกองเต้ อดีตมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีม ไคเซโดบอกว่ากองเต้คือไอดอลของผม ทุกคนรู้ถึงเรื่องนี้ดีอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่า ผมแค่พยายามที่จะช่วยทีมกับเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุดเท่านั้น กองเต้เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับ chelsea ผมดูคลิปของเขาอยู่เสมอ และตอนนี้ผมก็แค่พยายามเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองให้ได้ ช่วงนี้ทำอะไรหรือพูดอะไรก็ดูหล่อไปหมดนะครับ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าพอฟอร์มดีทำอะไรมันก็ดีไปหมด ถึงขนาดที่จอห์น โอวีมิเกลตำนานของสิงห์ chelsea บอกว่ามอยเซส ไคเซโดมีความเป็นผู้นำสูงมาก และเขาจะได้เป็นกัปตันของ chelsea ในอนาคตอีกด้วยนะครับ ถึงตอนนี้ก็พูดได้เต็มปากเลยนะครับว่ามอยเซส ไคเซโดคือหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลก ค่าตัว 115 ล้านปอนด์ที่ chelsea จ่ายไป มันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอนนะครับ มุ่งมั่นทุ่มเท passion เต็มเปี่ยม จนกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของ chelsea ที่จะขาดไปไม่ได้ในตอนนี้ ช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วว่าดีแล้ว ฤดูกาลนี้ยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ ครบเครื่องมากขึ้น ทั้งการสกัดบอล การเข้าแย่งบอล และจังหวะพลิกบอลขึ้นหน้าเนียนตาไปหมด ฤดูกาลนี้เป็น key man สำคัญที่ช่วยให้ chelsea ขยับขึ้นมาอยู่บนหัวตารางคะแนน ยิ่งเล่นยิ่งดี ยิ่งเล่นยิ่งพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง แฟนบอลหลายคนคงเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมค่าตัวของเขาถึงได้แพง และทำไมหลายทีมต่างอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีม เขาพิสูจน์มันให้เห็นแล้ว ก็ขอให้ฟอร์มดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับมอยเซส ไคเซโดนักเตะที่ chelsea จะขาดไปไม่ได้แล้ว